สวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทย กัมพูชาที่กำลังเป็นข่าวร้อนแรงในสื่อหลายแห่ง ขณะนี้ในโซเชียลมีเดียมีการอ้างว่าไทยยึด ช่องอานม้า ได้เต็มรูปแบบแล้วแต่เรื่องจริงเป็นอย่างไร ข่าวนี้จริงหรือเพียงแค่ข่าวลือ มาร่วมติดตามข้อเท็จจริงไปพร้อมกัน เพราะในคลิปนี้เราจะเจาะลึกทุกมุมมองทั้งด้านทหารการทูตและข้อมูลจากสื่อหลักเพื่อให้ทุกคนได้ข้อมูลที่ถูกต้องและเข้าใจสถานการณ์จริงก่อนจะตัดสินใจเชื่อข่าวใดๆบนโลกออนไลน์ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จัก ช่องอานม้า กันก่อนพื้นที่ณแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณชายแดนไทย กัมพูชาและเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ทั้งสองประเทศต่างอ้างสิทธิ์มายาวนานสื่อหลายแห่งรายงานว่าไทยได้ควบคุมพื้นที่นี้ทั้งหมดแล้ว แต่เมื่อดูจากข้อมูลภาคสนามพบว่าไม่เป็นความจริงทั้งหมดไทยสามารถควบคุมบางส่วนได้เท่านั้นส่วนพื้นที่สูงและจุดยุทธศาสตร์สำคัญหลายแห่งยังอยู่ในข้อพิพาทการแปลข่าวโดยไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงอาจทำให้สาธารณชนเข้าใจผิดได้ง่ายมากในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งสองประเทศมีการปะทะกันรุนแรงทำให้มีทหารบาดเจ็บและถูกจับกุมหลายรายหลังจากนั้นมีการประกาศหยุดยิง แต่ข่าวลือในโลกโซเชียลยังคงแพร่กระจายหลายช่อง YouTube และเพจข่าวออนไลน์นำเสนอข้อมูลเกินจริงเพื่อเรียกยอดวิวเช่นการกล่าวอ้างว่าไทยได้ครองพื้นที่นี้ทั้งหมดซึ่งข้อเท็จจริงนั้นซับซ้อนกว่านั้นมาก การนำเสนอข่าวอย่างไม่รับผิดชอบทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นกว่าเดิมทางกองทัพไทยได้ออกแถลงการชัดเจนว่าไทยควบคุมพื้นที่บางส่วนที่อยู่ในเขตของไทยตามแผนที่และข้อตกลงเดิม ส่วนยอดเขาและจุดยุทธศาสตร์ใกล้เคียงยังอยู่ในข้อพิพาทและไม่ได้ถูกยึดทั้งหมดฝ่ายกัมพูชาก็ออกมาคัดค้านเช่นกันทั้งสองประเทศกำลังใช้ช่องทางการทู ต่อเพื่อเจรจาลดความตึงเครียดข่าวที่บอกว่าไทยยึดทั้งหมดจึงเป็นการบิดเบือนและไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงปัจจุบันข้อพิพาทบริเวณชายแดนไทย กัมพูชาไม่ใช่เรื่องใหม่ปัญหาการแบ่งเขตแดนเกิดขึ้นมานานหลายสิบปีโดยเฉพาะในพื้นที่สูงอย่างช่องอานม้าที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างยิ่งเพราะสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของทั้งสองประเทศได้อย่างชัดเจนทำให้ทุกการเปลี่ยนแปลงหรือการเคลื่อนไหวของกำลังทหารถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดและกลายเป็นข่าวที่สร้างความสนใจให้กับประชาชนอยู่เสมอหลังเหตุการณ์ปะทะรุนแรงล่าสุดกลุ่มอาเซ ยนและผู้สังเกตการณ์นานาชาติเข้ามามีบทบาทพวกเขาเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงอย่างเคร่งครัดและหลีกเลี่ยงการสร้างสิ่งปลูกสร้างหรือการเคลื่อนกำลังใหม่ๆกัมพูชากล่าวหาว่าไทยไม่แจ้งข้อมูลบางส่วนให้ผู้สังเกตการทราบทำให้ความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้น ปัญหานี้ไม่ใช่เพียงแค่การใช้กำลังแต่ยังเป็นการทดสอบความสามารถทางการทูตของทั้งสองชาติสื่อสังคมออนไลน์มีบทบาทสำคัญในการทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้น ข่าวปลอมและวิดีโอที่สร้างความตื่นเต้นเกินจริงแพร่กระจายอย่างรวดเร็วหลายช่องแสดงภาพไทยเป็นผู้ชนะและกัมพูชาเป็นฝอ ให้พ่ายแพ้แต่ในความจริงทั้งสองฝ่ายยังอยู่ระหว่างการเจรจาไม่มีฝ่ายใดสามารถกล่าวได้ว่าครองพื้นที่นี้อย่างสมบูรณ์ข่าวลวงเหล่านี้สร้างความสับสนในหมู่ประชาชนและยิ่งทำให้สถานการณ์บานปลายเพื่อให้เข้าใจสถานการณ์มากขึ้นเราต้องดูภูมิประเทศของช่องอานม้าด้วยพื้นที่นี้เป็นภูเขาที่เข้าถึงได้ยากการเคลื่อนกำลังทหารต้องใช้เวลานานและเสี่ยงสูงการยึดพื้นที่เช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายบ่อยครั้งการต่อสู้ในพื้นที่ภูเขาอาจกินเวลาหลายเดือนและจบลงโดยไม่มีผลชัดเจน ดังนั้นข่าวที่อ้างว่ามีการยึดครองเต็มรูปแบบจึงเกิน จริงและทำให้ผู้ชมเข้าใจผิดได้ง่ายสื่อต่างประเทศเช่นรอยเตอร์สและเดอะการ์เดียนรายงานว่าแม้ไทยจะมีความคืบหน้าในบางส่วนแต่การควบคุมพื้นที่ทั้งหมดนั้นยังคงเป็นเพียงการอ้างอิงไม่มีข้อพิสูจน์ชัดเจนทั้งสองฝ่ายเริ่มต้นเจรจาเพื่อนำตัวทหารที่ถูกจับกลับประเทศซึ่งถือเป็นสัญญาณเชิงบวกว่าสถานการณ์กำลังค่อยๆคลี่คลายการรายงานข่าวจากสื่อต่างประเทศจึงช่วยสร้างมุมมองที่รอบด้านมากกว่าข่าวในโซเชียลท้ายที่สุดสิ่งสำคัญสำหรับผู้ชมคือการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนเชื่อข่าวใดๆคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลที่ชัดเจนและ พน่าเชื่อถือเกี่ยวกับข้อพิพาทช่องอานม้าที่กำลังเป็นกระแสข่าวที่บอกว่าไทยยึดครองทั้งหมดไม่เป็นความจริงการเจรจายังคงดำเนินอยู่หากคุณชอบคอนเทนต์ที่เจาะลึกและให้ข้อมูลจริงแบบนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อให้เรามีกำลังใจทำคลิปสาระดีๆให้ทุกคนต่อไป